ทำไมพี่หมื่นถึงมาห้ามข้า ทั้งๆที่ไอ้เพิงมันเป็นคนสั่งฆ่าพี่ ขืนปล่อยไปแบบนี้ มันต้องหาทางกลับมาฆ่าพี่อีกแน่ๆ
คุณก็เลยจะฆ่าเขาก่อน เพื่อไม่ให้เขามาฆ่าผมหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ เมื่อไหร่กรรมที่มีต่อกันมันจะหมด แก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมา เอาคืนกันไม่จบไม่สิ้น คุณฟังผมนะแพร ผมไม่อยากให้คุณฆ่าใคร แม้กระทั่งเพื่อปกป้องผม หรือต่อให้ผมต้องตาย มันก็คือกรรมเก่าที่
อย่าพูดเรื่องตายได้ไหมจ๊ะ ข้าไม่ชอบเลย
ไม่ดีเหรอ ถ้าผมตาย ผมจะได้ไปอยู่กับคุณไง
ข้ายอมอยู่คนเดียวตลอดไป ดีกว่าที่พี่หมื่นต้องมาตายและอยู่กับข้า
คุณคิดผิดเลย ต่อให้ผมไม่ตาย ผมก็ไม่มีวันปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว
พี่หมื่นหมายความว่าอย่างไรจ๊ะ
ที่ผมเคยพูดว่า คนกับผีรักกันไม่ได้
ตราบยังมี ลมหายใจ
ผมขอโทษ
อย่างไรก็จะรักเธอ
ขอโทษที่ผมปากไวจนทำให้คุณเสียใจ
เมื่อวันที่ได้เจอ ฉันได้พูดไว
แต่ตอนนี้ผม้รู้แล้วนะ
ผ่านเวลาเลยมาเนิ่นนาน
ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร
นั้นไม่ลบไม่เลือนหาย
หรืออนาคตจะเกิดอะไรขึ้น
ยังคงเดิมอย่างนั้นทุกคำสัญญา
ผมจะรักคุณแบบนี้ตลอดไป
ขอแค่ได้กอดเธอไว้อย่างนี้ เห็นเธอเป็นสุข
พี่หมื่น
อยู่ในสายตา ได้ทำให้รู้ว่าเธอคือสิ่งล้ำค่าเพียงใด เธอผู้เดียวในหัวใใจไม่รู้จะมีชีวิตทำไม ถ้าไรเธอคนเป็นล้านที่ฉันเจอฉันพบว่าฉันต้องการแต่เธอ ข้างกายหนึ่งหัวใจ ที่ฉันมียืนยันความรักและความภักดี ไม่ลดลงไป ไม่ว่าวันไหนฉันยินดีตายเพื่อเธอ ปกป้องเธอด้วยหัวใจ ให้เธอยิ้มได้ทุกวัน จากนี้ชั่วนิรันดร์ จะไม่หวั่นไหว ผ่านเวลาเลยมาเนิ่นนาน คำคำนั้นไม่ลบไม่เลือนหาย
พี่หมื่น ตอนนี้เรา
ยังคงเดิมอย่างนั้นทุกคำ
เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ขอแค่ได้กอดเธอไว้อย่างนี้
ใช่สิ ตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้ว
อยู่ในสายตา
แล้วคุณห้ามทิ้งผมไปไหนด้วย
ว่าเธอคือสิ่ง
ผมไม่ยอมจริงๆด้วย
ล้ำค่าเพียงใด
จ้ะ
เธอผู้เดียวในหัวใจไม่รู้จะมีชีวิตทำไม ถ้าไรเธอคนเป็นล้านที่ฉันเจอฉันพบว่าฉันต้องการแต่เธอ ข้างกายหนึ่งหัวใจเธอผู้เดียวในหัวใจไม่รู้จะมีชีวิตทำไม ถ้าไรเธอคนเป็นล้านที่ฉันเจอฉันพบว่าฉันต้องการแต่เธอ ข้างกาย